พรหมลิขิตบันดาลชักพา เราให้มาพบกันทันใด ลงไปพบไอศกรีมไผ่สีทองพี่น้อง อุ้ยแกคำพิษแกคำพิษ ไอศครีมไผ่ทอง <laughs> การที่จะไปเจอเนี่ย มันก็แล้วแต่ บุญวาสนาได้พี่น้อง เพราะว่าเขาขายไปเรื่อยๆเนาะ แล้วทำยังไงอ่ะ เราจะลงไปจ้าเอ๋เขาอ่ะ อืม อันนี้มีทุกรสเลยนะ ปาริดาเอาทุกรสเลย อันนี้รสมะนาว รสมะนาวก็แค่หอมมะนาวก็ไม่ได้น่าน่าเกลียดอะไร ก็ไม่ได้เปรี้ยวอะไรนะ ก็แค่กลิ่นมะนาว เออ แล้วก็มีกลิ่นอะไรบ้างเนี่ย เออ มะนาวสองแบบ มะนาวเลมอนกับมะนาวบ้านหรือเปล่า อันนี้สตรอเบอรี่ คาดว่านะ อืม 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 เมื่อกี้ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายรถมาให้ดู เขาจัดรถสะอาดสะอ้านสวยงามมาก อืม มีรสอ่า ช็อกโกแลตวานิลา ไอ้ถ้วยนี่นะ เป็นความชอบส่วนตัวของปาริดา ปาริดาชอบกินถ้วยเขามากเลยอะราคานะ หมดนี่คือสี่สิบบาท ถ้วยนี้ ยี่สิบห้าบาท อันนี้ อืม ถ้วย ถ้วยเปล่านะ ถ้วยละห้าบาท อันนี้ อันนี้ สองถ้วยห้าบาท อืม แต่อันนี้อร่อยกว่า อืม อืม อันนั้นมันแข็งไป แต่มันดูมันดูสวยนะ อืม อีกอย่างหนึ่งปาริดาก็ชอบแบบ ใส่ขนมปังปอนด้วยอ่ะ แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อน อืม เดี๋ยวว่าหน้าไปเจอค่อยว่ากัน อืม เอา อืม ลูกชิดนะข้างล่าง ปาริดาให้ใส่ลูกชิด อืม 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 ชื่นใจชื่นใจ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม นะ ของหวานเราก็กินบ้าง เป็นครั้งคราว <laughs> แต่ปาริดากินทุกวันแหละ <laughs> โอเค แต่น้ำตาลต่ำกว่าน้ำตาลแปดสิบกว่า อืม ยังไม่เป็นเบาหวานนะคะอ่ะ โอเค Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.